เกมนี้มันมีอัปเดตอะไรเนาะ ไม่ได้เล่นนานเลย ไหนดูสิ เออ เฮ้ย ไม่ไม่ได้ตกใจอะไรนะ ตกใจหูแมว ทำไมมันมีหูแมวแล้ว ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็ มาอยู่ในเกม Soul Knight อีกแล้ว ซึ่งผมเห็นว่ามันมีอัปเดตก็เลย แวะมาเล่นสักหน่อยนะ จะได้หายคิดถึงไง ก็แน่นอนแล้วก็จะเล่นตัวนี้เหมือนเดิม เล่นตัวนี้เหมือนเคย แล้วก็ไม่ ตอนนี้เล่นปกติแล้วไม่ไม่มีละ ไอเล่นมือเดียวอะไรอะไม่มี เลยโอเคมาแวะมาดูกันก่อนว่า เฮ้ย เฮ้ยน้องแมว ทำไมมันเหลี่ยมขนาดนี้ไหนดูสิ ตอนนี้ก็จะเป็น กิจกรรมใหม่นะ กิจกรรม Magic Marble Go ก็คือลูกแก้วพิเศษนั่นแหละ กิจกรรม มันน่าจะเราดีดลูกแก้วหรือเปล่า เออ อันนี้จะเป็นอ๋อ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นสักรอบหนึ่งเลยนะแบบ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูกันสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ตอนนี้มี เขาเรียกว่า มันเป็น Battle Pass skin ใหม่ เป็น pass อะ เป็น game pass skin ใหม่นะ ซึ่งก็ซื้อกันได้จะดูกี่บาทเนี่ย ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็ใครชอบเกมนี้อยากสนับสนุนก็ ซื้อกันได้นะ ซึ่งผมก็ไม่มีตังค์ผมก็ซื้อไม่ได้นะสนับสนุนไม่ได้ เพราะผมเองก็ไม่มีตังค์นะตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ อันไหนอ๋อนี่นี่เจอละไหนมาครับมา ลองเล่นดูกัน ว่ามันเป็นยังไง ในโหมดไหมอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อนี่เลือกตัวละครใช่ไหมโอเค อ่ะแล้วผมต้องทำยังไงเอ๊ะ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจละ ผมมันเป็นเกมแบบ เคยเห็นเกมในโฆษณาว่าที่มันจะแบบ มันก็ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ยิงบล็อกอ่ะ เออ ประมาณนั้นน่ะ อ๋อนี่ อ๋อ มันยิงให้อัตโนมัติ เก็บเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมใช้ตัวผมเป็นลูกกระสุนแล้วเนี่ย ผมเล่นเป็นแมวตัวเอาเอาผมเอาตัวผมมายิงเป็นลูกกระสุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสนุกนะเนี่ย เออ ทำให้บัฟหนาขึ้น กระสุนใหญ่ขึ้น เฮ้ย ลูกแก้วเราช้าลงแต่ว่าทำไมแรงขึ้นเอานี่แหละ คุ้มคุ้มคุ้ม ไปยิง ผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบโหมดแบบให้เราเล่นในเนี่ยแต่โอ้ยมันทำเป็นเกมโหมดแยกมาเลยเฮ้ยดีดีดี แต่บางคนแบบเล่นแต่โหมดอะไรเนี่ยมันก็เบื่อแล้วไง ลองไว้อะไรใหม่ๆเฮ้ย โอ้มีชุดเกราะด้วย นี่ยิงอัดเลย เออ อ่าเฮ้ย ไอ้พวกลูกแก้วธรรมดาจะระเบิดได้เฮ้ยมันเริ่มยิงแล้วอ่ะเป็นตัวระเบิด มีตัวรถถังมา ต้องหลบกระสุนด้วย เอาโหมดนี้อยู่ตลอดไปได้เลยไหม ถ้าไม่โหมดนี้เนี่ยจะเล่นทั้งจะเล่นทุกวันเลย นี่ก็ยังให้ดีนะเอากับ ลูกแก้วระเบิดมาสุดยอดเลย เดี๋ยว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  เหมือนเราต้องรอ level up ก่อนเราถึงจะ เราถึงจะเลือกไอ้พรสวรรค์ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมูเนี่ยเข้าเข้าไปใกล้มันมันขวิดด้วยล่ะ เอ้ยเข้าไปใกล้มันหมูมันขวิดด้วย คือเนี่ยมันเดินถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆมันมันจะแบบ แล้วขวิดใส่ด้วย ต้องระวังให้ดี แล้วตอนนี้ผมมีลูกแก้วสามแล้วไง เออเอาอะไรดีนะ เอาเอามีอัปเกรด เอ้ยจริงมัน refresh ได้นะทำไมผมไม่ refresh วะเฮ้ยมันขยาย เฮ้ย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  แย่แล้วทุกคน บอสมาละบอสใหญ่มาละ หมูโหดหมูหมูเรียม แต่ว่าไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ยอุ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 ้ยมันกัดมันกัด แล้วถ้าผมตีมันไม่ตายจะเป็นอะไรอ่ะ เอ้าผมตีมันไม่ตายอ่ะอุ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว ใช่ไหมมันตายใช่ไหมเมื่อกี้หรือว่ามัน เมื่อกี้มันตายใช่ไหม ไม่รู้แฮะ ตายหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้เรายังไม่ตายก็พอแล้ว ที่สำคัญ ไอ้กล่องวิเศษ อ่าแล้วเปิด แล้วผมลอง refresh ดิ refresh refresh เอ่อเลเซอร์ เฮ้ยผมน่าจะเอาระเบิดมา แล้วก็ระเบิดให้แรงขึ้น อุ้ยอุ้ยระเบิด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  อุ้ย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  นี่นี่นี่ โอ้สนุกกว่าเกมหลักเยอะเลย ในพูดจริงๆสนุกกว่าเกมหลักเกิดเล่นเพลินๆอ่ะอันเนี้ย เนี่ยผมก็ไม่รู้นะมันต้องอ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ยเหรอข้างๆมีบออยู่ จริงตอนต้องตีบอสสามตัว ก็คล้ายๆกับ หมดหมดเกมหลักอะนะ ตีบอสสามเฟส อยากจะมีสี่หรือว่ามีดาบแดงแต่ว่าไม่ไม่ไม่น่ามีหรอกมั้ง รีก่อน เฮ้ย ได้ลูกแก้วมาเวอร์โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าถ้ามันถ้ามันเดินผ่านไปมันเราจะโดนอะไรหรือเปล่านะ ไม่รู้จะโดนลงโทษอะไรหรือเปล่า แต่พยายามย้ายมัน เป็นอย่างนั้น นี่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 เด้ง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 ดึงเด้งดึง เฮ้ย เฮ้ยเลเซอร์ มีโอกาสสิบเปอร์เซ็นต์จะยิงเลเซอร์เป็นเส้นตรง โอ้ ไม่ไม่ใช่เส้นตรงนี่แนวแนวนอนแนวนอน หรือเปล่าเดี๋ยวมันยิงตามที่เราหันมา อุ้ย เฮ้ยโคตรดีเลเซอร์ เออเออแล้วถ้าใครเล่นผมแนะนำว่าเจอเลเซอร์ต้องเอามานะ เลเซอร์นี่ต้องมี ของดีเลยแหละ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ต้องมีนะเนี่ยเพิ่มจำนวน เวลาเราตีพวกนี้ตายเราจะมีลูกกระสุนเพิ่มไม่ดีดีดีต้องเอาต้องเอา เราจะได้ เราจะได้มีแบบ ของแบบ late game เราจะได้เก่งด้วยไง นี่ของนี่เรายิ่งอยู่นานเรายิ่งเก่ง นี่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 โอ้ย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  ยัดรูเข้าไป เฮ้ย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  แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว มันเริ่มเข้าโอ้ยมันขยายอีกแล้ว โอ้โหผมไม่พร้อมผมยังไม่พร้อมโอ้โห มอสมาแล้วแต่ผมยังไม่พร้อมเลยตอนนี้ คือบอสมาแล้วนะแต่ว่า ผมยังไม่พร้อมเลย โอ้ยช่วยเลย เดี๋ยวต้องผมต้องใช้ผมต้องใช้สมอง เด้งยิง โอ้ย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  เนี่ยผมต้องยิงให้มันเด้งใส่มัน โอ้ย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  อ้าว อ้าวบอส คือผมไม่รู้ว่าผมยิงบอสตายหรือเปล่านะ แต่น่าจะตายแล้วมั้ง โอ้ยผมจะตายเฮ้ยยายา โอ้เก็บยาไม่ทัน โอเค มีอัพดูดอัพดูด เฮ้ยจะว่าไปโหแต่ว่า เดี๋ยวใครใครเล่นนี่ต้อง ต้องปรับไอ้นี่หน่อยนะ โทรศัพท์ผมเริ่มร้อนแล้วเนี่ย โทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วทุกคนตอนนี้ โทรศัพท์เริ่มจะไม่ไหวละ เล่นเป็นตาโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ นี่นี่นี่ อ่านี่ขึ้นสามดาวเลย เล่นเรื่อยๆแต่แต่ตอนนี้เริ่มแหลก เริ่มแหลกละ ตอนนี้ตัวเลขขึ้นเยอะเริ่มเริ่มเริ่มแหลกละ เครื่องเริ่มร้อนนะตอนนี้ เนี่ยเนี่ยตอนมันระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มนะโทรศัพท์ผมจะแหลกมาก โอ้ย มันมันปิดมันมีแบบปิด damage อะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึง ขออนุญาต ปิด damage มันปิด damage ได้ไหม เอ่อ เอ่อไม่มี ไม่มีปิด damage ปิด damage ไม่ได้ ต้องทนแหลกนี่จะตายเล่นหมดนี้ นี่โทรศัพท์ผมโคตรร้อนเลย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโอ้ย โอ้ยแหลกมากโอ้ยแหลกมาก แหลกเหลือเกิน ดีดลูกแก้วไม่คิดว่าดูดลูกแก้วมันจะเหนื่อยขนาดนี้ ดีดลูกแก้วนั่นแหลกมาก ไอไอค้อนนี่คืออะไรทำไมมันแรงเลยความสามารถของตัว ของของไอ้นี่เมื่อกี้เหรอ นี่คืออะไรอ่ะกด อ่ะกดกดแล้ว อ๋อ เอ๊ะ โอ้ยบอสมาแล้วบอสสลาม บอสสลาม เฮ้ยลบ นี่เป็นไงทุกคนสเต็ปยังดีอยู่นะ โอ้โหแหลกมากโอ้โหโอ้ โห มาดิกูหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หลบได้หลบได้ เดี๋ยวต้องจัดการลูกน้องมันก่อนเลยเนี่ย ตัวตัวลูกโอ้ลูกแก้วผมไปไหนหมด นี่ยิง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  เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแก้วผมไปไหนหมดวะ อ๋อลูกแก้วอ๋อมันมันยิงระยะใกล้ไงมันเลย เฮ้ยอะไรเลเซอร์อะไรอ่ะ อ๋อของตัวปืนโอ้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  เฮ้ยหัวง่ายแล้วว่ะ หัวชนะละตอนเนี้ย ไม่ยากเรียบร้อย victory เรียบร้อยครับทุกคนชนะแล้ว ได้อะไรมาไม่รู้พันสี่ร้อย เฮ้ย ลูกลูกแก้วอันดับหนึ่ง ลูกแก้วทำ damage เยอะสุด เพราะไอ้ไอ้ที่มันให้มาพันสี่ร้อยเมื่อกี้สามารถเอามาแลก หนีของพวกนี้ได้ ก็ ที่น่าสนใจก็จะเป็นอาหารแมว skin แล้วก็ blueprint ที่ limited time หรือเปล่าไม่รู้ ก็อีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนนะ ก็เดี๋ยวนี้ผมก็ ไปละ มาเล่นมาเล่นตาตาเดียวพอนะบอก เครื่องโทรศัพท์ร้อนมากเลย ก็ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วชมก็ ฝากฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับเกม soul knight ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ